สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะคะ อีฉันก็จะเอาหญ้าพวกนี้นะคะ ไปคลุมหน้าดินบริเวณรอบโคนต้นต้นไม้จ้า เอาบักชาโค ในขณะที่อีแม่ทำงานนะคะ ชาโคก็จะคอยให้กำลังใจอีแม่ตลอดเลยจ้า การคลุมโคนต้นไม้ด้วยเศษหญ้านะคะ เป็นการทำ อ่าเขาเรียกอะไรอะการห่มดินนะคะ ซึ่งมีประโยชน์มากในการรักษาความชื้นนะคะ ป้องกันวัชพืช ปรับปรุงคุณภาพดินให้ร่วนซุย และเพิ่มอินทรีย์วัตถุได้ด้วยนะคะ โดยให้นะคะคลุมเศษหญ้าหนาประมาณ หนึ่ง คืบนะคะถึง หนึ่ง ฟุต รอบโคนต้นไม้นะคะ แต่ก็ต้องระวังนะคะ เว้นระยะห่างจากโคนต้นประมาณ หนึ่ง คืบนะคะ เพื่อป้องกันโรครากเน่าและสามารถทำควบคู่กับการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะคะ อย่างเช่น ปุ๋ยมูลสัตว์ขี้ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้วัวอะไรนะคะ ที่เรามีนะคะ ก็เอามาโรยหลังจากที่เราคลุมหญ้านะคะ เพื่อเพิ่มสารอาหารให้ดินนะคะ อร่อยยิ่งขึ้นจ้าสำหรับต้นไม้นะ หลังจากที่คลุมหญ้าเสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคนหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้จ้า ดอกไม้กำลังสวยเลยทุกคน สีนี้อีฉันชอบมากเลยนะจ๊ะอืมหน้าฝนนะคะ ทุกอย่างก็จะดูดีแล้วก็สวยนะคะทุกคนเขียวชอุ่มสบายตา แล้วเพื่อนๆทำแบบนี้กันบ้างไหมจ๊ะอืม